สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลาลม Official นะครับ ก็คลิปนี้มาเจอกันในช่องสลาลม Official นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปลงทุกวันแล้วนะครับสำหรับช่องสลาลม Official นะครับ ก็คลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเหรียญอะไรนะครับ ก็อยากให้ได้รับข้อมูลที่แบบมันชัดเจนนะครับ แล้วก็อยากให้หลายๆท่านเจอช่องที่รับซื้อจริงนะครับ แต่ว่ารายการที่รับซื้อก็ต้องดูให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านมีเหรียญอะไรแล้ว ผมจะซื้อทั้งหมดนะครับ ก็ธรรมดานะครับ เหรียญหาง่ายยังขายไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญหายากแล้วก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ แบบนั้นถึงจะขายได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเหรียญนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ มีสอบถามกันมาเยอะ รับซื้อปีอะไร ปีนี้ซื้อไหม ปีสี่หนึ่งซื้อไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมานำเสนอเหรียญห้าบาทที่รับซื้อ ไม่ต้องจำแบบมากมายเลยนะครับ ดูที่ปีพศ เหรียญห้าบาทไม่ต้องจำแบบเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ที่ขายได้จริงขายได้เลยนะครับ ถูกแพงไม่รู้แต่ก็คือขายได้เลย ทุกช่องต้องซื้อนะครับ นักสะสมต้องการมีแค่สองปีพศนะครับ อยู่ในกองนี้นะครับ คือปีสี่หกแล้วก็ปีสี่ศูนย์นะครับ แค่นี้เองนะครับ จำไว้เลยนะครับ คือมือใหม่ไม่ต้องสับสนนะครับ อันดับแรกนะครับ ปีสี่ศูนย์เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุด ราคาสูงสุด อันดับสองก็คือปีสี่หกนะครับ อันดับ อันดับสองนะครับ ส่วนปีห้าสาม ปีห้าสามแบบบางนะครับ ก็มีซื้อขายกันบ้างนะครับ แต่ก็คือการถ้าจะขายจริงๆอ่ะ จะยาก สักหน่อยนะครับ ยากกว่าปีสี่หก ปีห้าสามนะครับ ก็คือ <coughs> ถ้าใครเจอหรือว่าอยากจะเก็บก็แนะนำให้เก็บได้นะครับ แต่ว่าคือผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับสำหรับปีห้าสาม อันนี้คือแนะนำว่าปีห้าสามอ่ะก็มีการเก็บกันนะครับ แต่ว่าเหรียญปีธรรมดาถ้าจะให้แพงนะครับ ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี เหรียญในถุงอ่ะนะครับ เหรียญในถุงอ่ะจะจะมีราคากว่า นะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนะครับ อันนี้อ่ะดูปีสี่สิบเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือปีสี่สิบนะครับ ผลิตแค่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญแค่นั้นนะครับ ดูที่ปีพศนะครับ อันดับแรกดูที่ปีพศ นี่นะครับ สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทปีสี่สิบ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผลิตมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ มีโอกาสพบเจอจริงๆเนี่ยเหรียญนี้ก็คือส่งมาขายผมนะครับ ผมไม่ได้ซื้อจากพ่อค้า ผมซื้อจาก เอฟ ซี ที่ส่งมาขายนะครับ เนี่ยเป็นเป็นเหรียญเหรียญห้าปีสี่สิบนะครับ ดูที่ปีพศนะครับ เบื้องต้นดูที่ปีพศก่อน แล้วก็ค่อยมาสังเกตรายละเอียดตรงจุดอื่นนะครับ เพราะว่าปีสี่สิบเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม มีการดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงยังไง เอาเหรียญปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ มาดัดแปลงนะครับ เจียหัวเลขห้าออกนะครับ แล้วก็เอาเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาดัดแปลงนะครับ มาตกแต่งเลขหนึ่งให้เป็นเลขศูนย์ ก็อ่าเป็นเป็นแบบ ก็มีให้เห็นอยู่นะครับ ก็ก็คือแต่ว่ามันก็ตรวจสอบได้นะครับ เพราะว่ารายละเอียดแต่ละบล็อกมันไม่เหมือนกันนะครับ ปี สี่สิบ ก็ใช้เหรียญใช้บล็อกผลิตของปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ก็ใช้บล็อกของปี ห้าสิบ นะครับ ปี สี่สิบเอ็ด ก็ใช้บล็อกของปี สี่สิบเอ็ด รายละเอียดจุดต่างๆก็แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าแต่ละบล็อกแกะบล็อกรายละเอียด รายละเอียดอ่ะมันมันมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ บางจุดโดยรวมอาจจะดูเหมือนเหมือนกัน ถ้าไม่สังเกต แต่ว่าถ้าสังเกตจริงๆ แต่ละเหรียญบล็อกปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี สี่สิบเอ็ด นะครับ จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ มีรายละเอียดมีจุดสังเกตอยู่นะครับ ก็ปี สี่สิบ นะครับ ซื้อเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะครับ แล้วก็เหรียญเหรียญห้าบาทปี สี่สิบหก นะครับ มีอยู่สองแบบนะครับ แบบหายากแล้วก็แบบหาง่ายนะครับ ขอใช้คำว่าแบบหายากและหาง่ายดีกว่านะครับ อ่า นี่แบบหาง่ายนะครับ โอเค นี่เหรียญเหรียญแบบหายากนะครับ สองแบบนะครับ ปี สี่หก มีแบบหาง่ายและก็หายาก ราคาก็แตกต่างกันนะครับ อันนี้คือแบบหาง่ายนะครับ สังเกตที่เส้นกระเบื้อง เส้นกระเบื้องตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าบาทปี สี่หก <coughs> แล้วมีเส้นกระเบื้อง หน้าบอใบไม้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ปี สี่หก นะครับ อันดับแรกดูปี สี่หก ก่อนนะครับ อันนี้พอเห็นไหมครับ เส้นกระเบื้องที่วิ่งผ่านตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือบล็อกธรรมดานะครับ มีเส้นกระเบื้องตรงนี้ มีจุดนี้ จุดนี้ ในม้วนเลขห้าด้วยนะครับ แบบหาง่ายนะครับ ขอใช้คำว่าแบบหาง่ายดีกว่า สี่หก แบบหาง่าย ก็คือจะรับซื้อเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้นะครับหาง่ายก็คือมีเส้นกระเบื้องนะครับ ส่วน สี่หก แบบที่หายากนะครับ จะไม่มีเส้นกระเบื้อง เห็นไหมครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่ใช่ทำการลบหรือเจียแต่งออกนะครับ อันนี้ บล็อกหายากแบบหายากของแท้นะครับ นี่นะครับ จุดนี้ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็มีจุดสังเกตอื่นๆอีกนะครับ อันนี้ สี่ร้อย นะครับ อันนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นแบบหายากนะครับ อ่า พอเห็นไหมครับ อันนี้มีเส้นนะครับ ส่วนเหรียญนี้ไม่มีเส้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ สี่ร้อย นะครับ อันนี้ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็มีหลากหลายสภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ที่หายากอะนะครับ ต่อให้มันเป็นสภาพแบบนี้ ชำรุดแบบนี้นะครับ ก็ขายได้นะครับ เนี่ยแบบนี้ผมก็ซื้อนะครับ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่า ราคาตามสภาพนะครับ เหรียญนี้ก็โดนเหมือนกับโดนกัดกร่อนมานะครับ สภาพผิวเห็นไหมครับ เหมือนแช่อะไรมานะครับ แต่ก็ยังเป็นปีสี่หกยังขายได้อยู่นะครับ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็ด้านหลังยังสวย แต่ก็คือด้านหน้าก็เป็นร่องรอยแบบนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ขายได้หมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปี เป็นปีพศที่ผลิตน้อยแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ นี่นะครับก็ มาทำคลิปอธิบายนะครับ มือใหม่จะได้เข้าใจนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ ผู้ติดตามหรือว่า เพื่อนๆที่รับชมทางช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ก็บางช่องก็เกิดก็ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนนะครับ ก็อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ จุดประสงค์ในการทำคลิปของแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่านำเสนอข้อมูลที่เหมือนกันตรงกันถูกต้องก็คือไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่ามันมีสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนช่องที่รับซื้อจริงนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ มีเหรียญตามรายการก็คือซื้อจริงติดต่อได้นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือทำคลิปเพื่อหลอกให้คนดู ทำคลิปแบบหน้าปกแบบแพงๆ เข้าไปดูแล้วก็ เหรียญที่มันธรรมดาเกินไป แต่ว่าบอกว่าราคาสูง อันนั้นก็คือทำให้ท่านผู้ชมได้รับความสับสน เกิดความสับสนนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับประมาณว่าหลอกลวงนั่นแหละนะครับ หลอกให้ดูคลิป หลอกเอายอดวิวอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ลองลองพิจารณากันดูนะครับ ผมมาแนะนำให้ได้ แต่ก็คือท่านต้องเชื่อด้วยตัวเองนะครับ ต้องต้องวิเคราะห์ ต้องแยกแยะด้วยตัวเองว่าแบบไหนจริง แบบไหนหลอกนะครับ แบบไหนขายได้จริง แบบไหนติดต่อได้ ช่องไหนติดต่อไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือต้องพิจารณาเอาเองนะครับ ต้องต้องวิเคราะห์สักนิดนึง นะครับ หรือว่าวิเคราะห์เยอะๆเลยก็ได้นะครับ เพื่อผลประโยชน์ของตัวท่านเอง จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นั่งชมคลิป คลิปหนึ่ง สิบนาที ยี่สิบนาที นั่งดูเป็นวันๆ แต่ก็คือไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เหมือนกับ เหมือนกับมาเล่านิทานให้ให้ฟังอะไรแบบเนี้ย ไปหาเหรียญก็บอกให้ไปหาเหรียญก็หาเหรียญที่แบบขายไม่ได้ พอเจอเหรียญที่บอกให้หาก็ติดต่อไม่ได้อีกนะครับ ก็ลองลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่อยากเสียเวลา ผมไม่อยากให้เสียเวลานะครับ ก็อยากให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับ เหรียญห้าบาทที่ขายได้จริงๆ ขายได้เลยนะครับ มีแค่สองปีพศ เชื่อผมนะครับ ปีสี่หกแล้วก็ปีสี่สิบนะครับ ถ้าดูที่ปีพศ แต่ว่าอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นเหรียญ Error Coin ผิดพลาดจากกระบวนการผลิต อีกแบบหนึ่งแบบนั้นก็ขายได้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายแล้วก็แนะนำ ในคลิปโอกาสต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้เอาเอาเรื่อง ห้า บาทที่ขายได้จริงและซื้อได้จริงนะครับ มีการเล่นกันจริงๆนะครับ เก็บพวกนี้ไม่ขาดทุนนะครับ แล้วก็อนาคตมีโอกาสที่มีราคาขึ้นนะครับ ถึงว่าอยากจะขายเลยก็ขายได้นะครับ ขายได้เลยวันนี้ปี สี่สิบ แล้วก็ปี สี่สิบหก เท่านั้นนะครับ ลองลองลองดูนะครับ เชื่อผมนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่ยังแอดไลน์ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับ ก็ผมแนะนำวิธีให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับสลาลม Official นะครับ สวัสดีครับ